สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับ จารย์กล้วยทีวีนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะไปเวียนเทียนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ววะ ดูก่อนนะครับ 6 โมงครึ่งนะครับ คือเราจะไปเวียนเทียนกันนะครับ เป็นวันออกพรรษานะครับ นี่ก็เตรียมจานนะครับ
เฮ้ย เขาต้องสุภาพ มันเสียเขาในเว้ย
เตรียมจานนะครับ พร้อมที่จะไปเวียนเทียนนะครับ ผู้ใดไปเวียนเทียนก็ขอให้ได้บุญกลับบ้านมานะครับผม บุญใหญ่ๆ นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเวียนเทียนกันเลยนะครับ โอเค บ้านก็สิฮกแน่นะครับผม ว่ากลับมาก็บ่มีเวลาเฮ็ด พอดีว่ากวาดคนก็เก็บอยู่ครับ แต่ว่ามันฮกแน่นะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ ข้างนอก ถามมันเล่นอีหยังนะ เอามาเล่นนำดู บักน้อยๆ นะ เอามาเล่นนำดูนะ เฮ็ดหยังนะ ฮะ มันเล่นอีหยังนะ
บ่ได้
เอาบ่ได้ก็เปิดจุดอันใหม่ตัว เอาอันใหม่มาจุด
มันเบิดแล้ว
เอาอันใหม่มาจุดตัว
แล้วมันสิเฮ็ดจั่งใดอ่ะ
แล้วก็เอาอันใหม่มาจุด
อันใหม่ มีหยังแน่ล่ะ
บ่รู้แล้ว ก็เอาอันใหม่มาจุดแล้วเนาะ
เอา
นะครับ
โอ้ แต่อันใหม่เรา
ไฟเนี่ย ไฟมันเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เราจะไป เอาจาน เอาจานไหม เอาจาน
เอาจานมา
เอาจานแล้วเนาะ เราจะไป
พระอยู่ไหนวะ
ไม่ได้ใส่ไปหรอก เอาวัดรอนะ เอาจานกันครับ
นี่จานนะ
มันยกอันยาครับ บ่ค่อยได้เข้าวัดครับ เลยสิลำบากเลยครับ
ระวังเรื่องอันตรายด้วย
เด้อ เอาขนาดจะบังครับ โอเคเด้อ เดี๋ยวผมก็สิไปวัดเด้อครับ เดี๋ยวไปชมอยู่วัดเนาะ พากันไปชมอยู่วัดเอาแล้วกันเนาะ คือจานเอานะครับ คนเยอะมากเลยครับ วันนี้คนกำลังมาครับผม ก็ศาลาสวยมากเลย ไม่ได้มานานมาก ตั้งแต่ไปก็ไม่ได้มาเลยครับ เปิดแมสได้ไหม เอ้ย นี่ไง มีไฟนะครับ โอ้ย แสงสว่าง
คุณธรรม บ่เหมาะกับ
แสงสว่าง เอาเลย นี่ครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เราก็ต้องมีความสุขนะครับ มาวัด ถ้าใครไม่มีความสุขถือว่าไม่ได้มาวัดครับ
ทุกข์ครับ
มาเอาความทุกข์
ครับ
นะครับ เราจะเวียนเทียนกันแล้วนะครับผม
ครับผม
มันบอกว่าพาบอลมา พาบอมมา
นี่ไง เพราะว่า นี่ครับ เขาเจ้าก็สิเริ่มเวียนกันแล้วนะครับ โบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์เก่านะครับ สมัยเก่าเลยครับ อยู่วัดแถวบ้าน เป็นโบสถ์สมัยเก่านะครับ โอ้ย คนหลายเด้อ คนหลายเด้
มันสกปรก
มันก็ไม่มีลมนะ ครับ เริ่มเลยนะครับ สาธุ ไปด้วยกันนะครับ ไผสิได้บุญกัน ไปนำกันนะครับ จะเดินรอบโบสถ์นี่ประมาณสามรอบนะครับ รับบุญด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวา
ต้องเข้าไปไหว้ในโบสถ์ก่อน ร้อน ร้อนคอเลย ตั้งใจเดินนะครับ นี่ครับ ทีมงานของเรานี่แหละ มีแต่ทีมงาน ทีมงานมายิ้มเลยอะ คนข้างหลัง รับเอาบุญด้วยกันนะครับ ไอ้ดำ ไอ้ดำเซเว่นไหม ข้างในโบสถ์สวยมาก
ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง
สร้างคอนเทนต์
ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ เดินครบรอบก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับนะ เพราะว่าจะเอาบุญด้วยกันเนาะ โอเคนะครับ
สังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไป โอ้ เราบ่มาในงานบ่แล้วจังซี่ เดี๋ยวบอก เจดีย์เราเดี๋ยวเข้าไปดู น้ำเข้าไปมันได้เยอะ เอาอยู่ไสบ่ อยู่เชียงใหม่ เห็นบ่
สิมาจุดอันนั้นก่อนครับ จุดโคมปล่อยนะครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
เพิ่นจะจุดโคมปล่อยนะครับ เฮาก็
คิวมา ฟังกัน มาอธิษฐานสามคนเนี่ย
จุดโคมปล่อยนะครับ เราจะให้ปีนี้นะครับ เป็นปีที่มีความสุขและจะเป็นปีที่ร่ำรวยเงินทองมานะครับ <laughs> ดีนะครับ เรามาขออธิษฐานไปร่วมกันเลยนะครับ คนที่เบิ่งอยู่นะครับ ก็อธิษฐานไปนำกันเลยนะครับผม
เอาเดี๋ยว ครับ เอาไป เออ ประมาณนั้นแหละ มา มาเดี๋ยวมาจับพร้อมกัน
เราจะอธิษฐานพร้อมกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมเนาะ
อธิษฐาน หลับตาอธิษฐานเอา
รอนะครับ เราก็รอปล่อยนะครับ รอปล่อยพร้อมกันเลย อธิษฐานแล้วแล้วนะครับ
ไปเลย
ขึ้นบ่ครับ ขึ้นบ่ครับ มาเลย นี่นะครับ รอก่อนนะครับ มาดูนะครับ
ต้องใหม่ไปด้วย มันบ่สมดุล
เป็นโคมไฟของทุกคนเลยนะครับ ครับ
มดกัดไปเนี่ย มด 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 มด
ก็ออกมาต่อนะครับ
เออ เขาปล่อยขึ้นไปแล้ว
รอนะครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม สาธุด้วยกันนะครับ สาธุ ไปแล้ว โอ้ ไปเร็วมากเลยครับ
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
ไปเลย
ไปดูครับ จะเป็นอันเดียวของที่นี่ครับ
ครับ เพราะว่าไม่มีใครจุดเลยนะฮะ
เขาไม่มีเรานะครับ
นี่ครับ ลอยไปโดดๆเลยนะครับ ความทุกข์ ความโศก ความโรค ความภัย ไปแล้วครับ ลอยไปองค์ลงองค์ลงแล้วพี่น้อง
เฮ้ย ลอยสูงนะเนี่ย
มานี่ครับ อันนี้มีจุด
เอากะสิจุดพลุนะครับ บัดนี้ เบิ่งกันครับ จุดพลุกันนะครับ
มายัง
นะครับ รอดูนะครับ ตอนนี้เราจะจุดพลุนะครับ
ไม่มีการสดแรงนั้นน่ะ
เพื่อนจุดพลุนะครับ สวย
ของเขามันคือเดียวใช่ไหม
ไอ้เหี้ย หาลูกบ่เห็น
สวยมาก
นี่ครับ
มีอันเล็กนะครับ มันจะเป็นประทัดนะครับ เป็นประทัด
ที่ตั้งครับ
อะไรวะ
ผมล้มครับ
ผมไม่เคยจุดนะครับ ผมไม่เคยดูนะครับ
ผมไม่รู้นะ มันจะเป็นยังไง
หลบครับ
ครับ เบิ่งครับ เว้ย
อะไรวะ
สวยมาก สวยมาก
อ๋อ มันเป็นแบบคู่ แบบคู่แบบนี้ ไม่ใช่แบบ
นะครับ อันนี้